นี่
ไปไหน
เลี้ยวซ้าย
ตัวแรงตัวแรงโอ้
ดู ดูดู เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะแรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ เป็นไงแรงเหลือ โอ้ไปแนบเลยเนี่ย ไม่รอเลย แล้วจะกลับยังไงอะเนี่ย
ไปไปไปยกของไป
หนูทำไมตัวใหญ่อย่างวะมีแกงแบบ
โอ้
มีอะไรบ้าง
เต็ม
เออหนมปะ จัดไป
โอ้ยหิวข้าวโอ้ย
พี่ได้เราเอาพุ่งหลังแล้วจ้า
ถอยใช่ไหม
โอ้ อย่าวิ่งเต็มที่เลยวะ น้าหลบหลบหน่อยโดนรถชน
นี่ พี่การกำลังขึ้นแล้ว
แจ๋ว
นี่นี่ ดูนี่ ต้องดูเซียนต้องดูเซียน
มีรถ ตัวแรงตัวแรง
เขาเลี้ยวซ้าย
ไปไหนเอาไปไหน
นี่นี่นี่ เลี้ยวซ้าย
ตัวแรง
ดู
โอ้
ดูดู เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะแรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ เป็นไงแรงเหลือ โอ้ไปแนบเลยเนี่ย ไม่รอเลย แล้วจะกลับยังไงอะเนี่ย อ๋ออย่าเขาวนมาอย่าเขาวนมา โอ้ไปแนบเลยไม่รอเลย
ตาม
เดี๋ยวต้องรอเขาวนกลับมา
ไปครับเพื่อนตอนนี้เราเข้าไปย่ำอีกแปลงหนึ่งแต่แปลงเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายมาสามคันฮะ แล้วมีเด็กกระโปงมาด้วย <laughs> ขอให้ดีอะ
งานแรงเหลื้
โอ ย
อ อุ้ย เดี๋ยวเด็กกระโปรงใส่เสื้อก่อน อายเขา
อายเขาแก หลุมโคตรเยอะเลยเพื่อน โอ้โห
ว้าว เก็บทุกลูก
หมดชุดนี้ก็ไม่มีแล้วงานย่ำนาฮะหมดเพราะว่าไม่ ไม่ค่อยได้รับจ้างใครถ้าถ้าว่างจริงๆถึงจะเอาแต่อันนี้ทำของตัวเองวันนี้เป็นนาของพ่อผมหมดเลย
อ่าแรงเหลือ พี่แมคโครรุ่นอะไรลำไยอะ
อืม ลำไยไง
เอาแมคโครไปเยี่ยมเชือกมั้งเนี่ย
เอ้ยเอาแมคโครไปยังเชือกมา
ใส่กบแม่ง
น่าจะรุ่นลำไยอะ
ไปเพื่อนเจอกันหน้างาน โอ้โคตรรกเลยเนาะ
ฮะ
รกโคตรเลยเนาะ
โอ้ อุ้ยพี่ลิงเข้าปากเยอะ
อมเลยกินดินข้าวปากอะอมเลย เป็นยา
ใช่เหรอ
เออ
ในที่กูก็ดักหนูกันน่ะ
นะ เคยมาดักหนูที่นี่เหรอ อ๋อ
โอ้ที่ตอนนั้นหนูดักหนูขายไม่หมดเลยยังไม่มีการย่ำเชือกอ่ะ
อ๋อ
ได้เป็นพันเลยน่ะ ได้ขายอ่ะ เครื่องก็เก็บตังค์ซื้อเครื่องมาแล้ว เฮ้ย การที่เรา
เรามาทันเลยอะ
เฮ้ย ที่ดักหนูกันน่ะ
<laughs>
ที่รถเกี่ยวเกี่ยวกลับกันน่ะไปไปนั่นหมดอ่ะ
อ๋อเหรอ เออ
โอ้ แน่จริงนี่หว่าสี่อ่ะ
<laughs> ไม่แน่จริงอะ <laughs> ถึงแล้วเพื่อนๆเนี่ย ปั่นฟางไว้ทุกอันเลย
ที่พี่ที่มาเกี่ยวข้าวอ่ะ
เนี่ยแหละ
ที่หน้าทิมตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ เออ เอฟ ซี ตัวจริงเลยเนี่ย
พี่โอบอกว่าการมาลงเองเออ
<laughs> อ๋อ ถึงแล้ว เออโอ้ยทิ้งแล้ว แม่ ชอบใจชอบใจ
ไอ้ตารถโค้ง ตารถที่บ้าน
บอมดึงแล้วก่อนวะ
ขึ้นไปเลยนะ
เอานี้ทับมาด้วยเพื่อนๆ
ที่ร้านขับขึ้นไปอ่ะ
เอ้าใครมาโหนหางเลยแล้วอือ
ไปฮะ ไปย่างลง ไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่ไหว หมุนได้ไงไม่ไหวไม่ไหวไหวแล้วทำไมมันถึงลงอ่ะ ไปมึงดูกินแล้วไอ้คุย
โดนให้อวัยวะเพศกันแล้ววะเฮ้ย ไม่เก็บไว้ใช้กันไง
หนูปลูกไปไล่ขายไปโลเลย
เฮ้ยอะไร เด็กความ
ไม่รู้ตัวเปล่าวะ
เด็กกันเนาะเพื่อน
ตัวจะเก่าแว่ง ร้อยอ่ะ
ติดไหวเปล่า อ้วนติดไหวเปล่า ลองดิ
เอาดิเอาดิ
เอา
เอาเรื่อง
เองนะ
ถ้าเกิด
ไม่รู้แล้ว
ถ้าเกิดมันตีวาล์วพี่ต้องกดลงไปนะ
อ้าว
ลองเดี๋ยวลองดูลองปล่อยดูก่อนลองปล่อยดูก่อนปล่อยเปล่าก่อน เออกดลงช่วยเลยเอ้าระวังฟาดปากอ่ะ โอ้ย เอาอีกวินอีกเอาติดแล้ว หนูต้องเอามือกดวาล์วลงไปเนี่ย ปุ๊บกดลงไปอย่างงี้
ฮะ
ต้องเอามือกดวาล์วลงไปไม่ถ้าปล่อยเลยไม่ได้
แอบบ้าง
เอาเอาเอาฟันปลอมเข้าแล้วจังหวะนี้
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ไหวไหม
มันตีเข้าเลยนะเมื่อกี้
<laughs> เว้ย
มันไม่เคยอ่ะ
เมื่อกี้ทีแรกมันต้องติดแต่วาล์วหนูไป ต้องจับมันกดลง
ไม่ได้เกิด
เว้ยกู ไปเดี๋ยวผมกินข้าวกินปลาก่อนแล้วค่อยลูบเพื่อนๆ
เฮ้ยบันได ติดขึ้นเลย เฮ้ยบันได
เนี่ยผมลงไปแล้วเลยเละตะเปะเลยไม่ต้องย่ำเลยย่ำหมักไว้หลายล้วงแล้ว ของอันนี้เก้าศอก ของผมสิบ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลย ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน
เป็นหมื่นแสน
ไปไปครับ
โอ้ยนี่เป็นตัวไปเนี่ยจากตูดไปเลย
ไปกินข้าวเอาข้าวไปยกข้าวเอานั่งตรงไหนได้ในร่มอ่ะ
จะกลับเนี่ย
โน่นบนรถเหรอ ได้ได้
หลังรถอ่ะ
พี่บัมพี่บัม
บ้าม
แม่กองเชียร์เยอะ
ตักยังอ่ะ
<laughs> จะย่ำไง เฮ้ยเอาเด็กเป็นเสี้ยนเดี๋ยวจัดให้
โอ้ย
ก็
ไอ้ลูกไปพร้อมกันเลย
เคยย่ำไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เคยย่ำปะ
เอ้ยได้ของลุง
มันได้วันละสามร้อย
ได้วันละสามร้อยอ่ะ
นี่โอ้โหมีรายได้เลยอย่างงี้ก็ต้องเลี้ยงข้าวพี่เลย
เออ
ฮะ
ไม่มีงานแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้
หมดงานแล้ว
ไปไปไปยกของไป
แล้วหนูทำไมตัวใหญ่อย่างวะ
สัตว์
มีแกงแบบโอ้
มีอะไรบ้าง
เต็ม
อิ่มเลยพ่อเนี่ย
เออหนมไป จัดไป
โอ้ยหิวข้าวโอ้ย
ตาเล่นเครื่องนี้ไป เฮ้ย ไอเนี่ยเกงแดงมาอยู่นี่เลย
เฮ้ยมันน้ำหนักเยอะกว่าไอ้กล้อง
ใครอะ
ไอ้ต้นน่ะ
ก็ใช่ไงมันอ้วนสองอ้วนอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็เอียงอะตีต้องถ่วงให้ดี เออต้องคู่นี้
ได้อยู่ตรงไหน
ข้างนอกครับพี่ตา อย่ารอพ่อ
ไปนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เทฟางก่อนแป๊บนึงฟางติดฟางติด <laughs> เดี๋ยวแกะฟางออกก่อนเร็ว เดี๋ยวพี่อย่ามา <laughs> ยกตามยกตาม ไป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  อืมฟางบานเลย เอ้ยอย่าให้โดนพี่ดิโอ้โห นั่งให้ดีนะ
ไอ้ไม้ไถ่ไม่เลิก
เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนให้พี่เอาฟางออกก่อนลงก่อน ตาลงก่อน
ตาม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 ไม่ทันนี่งาม
ตาเหยียบฟางดิตาเหยียบฟางดิน่ะน่ะฟางหลังกระดานน่ะเนี่ยเออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเอา เดี๋ยวพี่ยกเอาออกก่อน นี่ใต้ท้อง เอา เออแหละพอ
โอ้ยพี่ก้องเล่นของแขกที่ไหน
เอาหน้าเฉยไม่เอาหน้าเฉยห้ามให้กระดานเหินพี่จะกด
ก้องแม่งชอบเล่นอะไร
ไป
ไม่ต้องปาแล้วไม่ต้องปาแล้วพี่ก้องไม่ต้องปาอ่อนนะมึงอะ
เอานะ
ไม่ต้องปาแล้วปาแทกอะ โอเค ไป
ไปเพื่อนเดี๋ยวลูกก่อน
ลูกคนนู้นอะ
ฟังเยอะ เดี๋ยวรอบนี้ลงก่อนนะพี่กดเหินไม่ได้ ลงก่อนลงก่อนพี่รูปไม่ได้ อ่าเนี่ยผมจะกดได้เมื่อกี้เด็กมันนั่งกันเยอะไง กระดานแผ่นใหญ่กดไม่ได้เลย ก็ใกล้แล้วนะเพื่อนใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ปั่นล้วงเดียวด้วยทำยากฟางเยอะดูเดมมีแต่เส้นฟางทั้งนั้นเลย ขนาดหมักไว้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ย แต่หน้าดินเละโคตรเลย ก็จ่าบอมไปย่ำอีกแปลงหนึ่งนะของผมอันนู้นอ่ะ อยู่ใกล้ๆกันมีขั้นอยู่สองเจ้า แต่ก็เดินขึ้นไปบนถนนได้ เพื่อนเสร็จแล้วได้แค่นี้เนี่ยโอ้โหฟางเยอะเลยเก็บขึ้นเยอะมาก็ไม่ใช่น้อยเก็บขึ้นข้างหัวกนากันนักหนาหมดโอ้ย เป็นความเลย อือหือทางขึ้นสุดจัด แล้วเหินก็อย่างกว้างเลย อือหือ มันลัดมันลัด อ้อโอ้โหหนักฟาง อ้อ หนักฟางเลย เต็มไปหมด โอ้ย โคตรร้อนเลย เหนื่อยเลยอะ อืม โอ้ย อ่ะเพื่อนยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะ โอ้ยเหนื่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราแวะล้างตัวกันก่อน โอ้โห ไม่ไหวแล้ว สภาพเละหมด โชว์สเต็ปเลยตาเอา โอ้โห
พี่กัน
เฮ้ย เอาเอาเล่นกันแล้ว โอ้โห เจ๋วจัด
เก่งหัด โอ้ยร้อน ลงหน่อย กระโดดตีลังกาแล้ว
มีหินป่ะนะ
ไม่มี
เออน้ำตื้นแค่นั้นเองอะ
ลบลบพี่ได้ลบเอาพุ่งหลังแล้วจ้า
โอ้
คอกระสุน ระวังคอกระสุนนะ
ไม่มี
เอ๊ะ
เฮ้ยจะมีหนามว่ะ
มีดิ
อุ้ยเฮ้ยมีโคกระสุนว่ะ
มีดิดิ
เฮ้ยหลบไอ้นั่นโดดแล้ว เฮ้ยไอ้ไอ้คนดำน้ำระวังแล้วเว้ยโอ้โหเว้ย
อ๋ออ๋อตีลังกาสามตลบเอ้า
เอา
กระโดดม้วนหน้าทีนึงแล้วตีลังกากลับหลังอีกทีนึงเอ้าโน่นโน่นโน่นไปหน้าเครื่องเลยแล้วก็วิ่งมา
โอ้โห
เฮ้ยรอให้คนขึ้นก่อนเขาโดดแล้วจะทับมันเข้า
เดี๋ยวมีปากแตก ดูทรงอะ ไอ้ โอ้โห ไปเพื่อนมา
ดังปั๊บ